สัมผัสบรรยากาศชวนขนหัวลุกเรื่องเล่าผีดุสยองขวัญหรือ ผีผีผีห้าสิบสายพันธุ์กำลังออกมารวมตัวกันเขย่าขวัญสั่นประสาททั่วทุกอนู โคเนี้ยวยอดนักสืบห้าสิบผีดุที่สุดในโลก ตอนผีว้า อุว้ง ผีว้า ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าปีศาจตนนี้อาศัยอยู่ตามวัดร้างหรือบ้านร้างคราใด ที่มีนักเดินทางหลงเข้ามาในสถานที่แห่งนั้นมันจะส่งเสียงร้องดัง อุว้งอุว้งหรือ วะ วะ เสียงของมันจะดังก้องอยู่ในหูของคนที่อยู่ข้างในเท่านั้น ในขณะเดียวกันคนข้างนอกก็จะไม่รู้เลยว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นและเชื่อกันว่าหากใครได้ยินเสียงร้องของผีว้าก ให้รีบร้องอุว้งอุว้งหรือ วะ วะ กลับทันทีเมื่อมันร้องรับกลับมาอีกเราจะต้องร้องกลับให้ทันเพราะมันจะร้องเร็วขึ้นเรื่อยๆถ้าร้องตามมันไม่ทันอาจโดนทำร้ายถึงตายได้